สวัสดีครับ ร้านรังสิตทำสีล้อนะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับ เป็นล้อแม็กรถ Suzuki address นะครับ Suzuki address ถ้าเรียกชื่อรุ่นผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ มาทำสีแดงสดกับทางร้านนะครับ ร้านผมเรียกว่าสีแดงสดนะครับ สีนี้ เดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูนะครับ นี่นะครับ สีแดงสดนะครับ Suzuki address นะครับจะเป็นรถของค่าย Suzuki ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เจอรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรียกชื่อรุ่นผิดก็ขออภัยนะครับ จะเป็นรุ่นล้อหลังเป็นดัมนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กล้อหลังนะครับ มาทำสีแดงสด รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสีนะครับ เราใช้สกอตเทปนี่นะครับ สกอตเทปสกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ จุบลมเดี๋ยวให้ดูจุบลมนะครับ จุบลมเราก็ปิดกันสีไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลัง ล้อหลังเป็นดุมดำนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีละอองสีเข้าไปโดนบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวพอเราไปเบรกใช้งานเนี่ย มันก็จะหลุดหมดแล้ว มันไม่ได้มีแลกเกอร์นะครับ ล้อแม็กก็นี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ ทำสีเราไม่ได้ถอดยางนะครับ อันนี้ล้อหลังก็ไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อหน้า นี่นะครับ Suzuki address อันนี้นะครับ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีนะครับ จุบลมปิดกันสี ขอบแม็กนะครับ ขอบแม็ก สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ไม่ได้ถอดยางนะครับ ในการทำสีนะครับ ไม่ได้ถอดยาง ไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับ ในการทำสี เราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็นี่นะครับ เราปิดกันสีไว้นะครับ จุบลมปิดกันสี ขอบแม็กก็นี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ท่านใดสนใจทำสีก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่เกินขอบสิบสี่เนี่ยสิบสี่ สิบห้าเนี่ย จะอยู่ที่คู่ละ หนึ่งพัน นะครับ เริ่มคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจทำสีก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านเรามี สาม ช่องทางนะครับ มี Facebook มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เพียงท่านพิมพ์ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ก็จะเจอ สาม ช่องทางของทางร้านเรานะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ